จากกระแสในโลกออนไลน์ที่มีคน mention ถึงโบว์ เมลดาว่ามีความเหมือนคุณมิลค์จากหนูหิ่นอินเตอร์เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่รวมถึงพี่ๆรุ่นใหญ่หลายคนนั้นเนี่ยต่างไปตามหาคุณมิลค์กันยกใหญ่แหละครับว่าจริงๆแล้วคุณมิลค์นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วต้นแบบของคุณมิลค์นั้นเนี่ยมาจากเน็ตไอดอลในตำนานอย่างบอลลูนพินสุดา แถมยังมีดาราระดับท็อปอีกหลายคนแหละครับที่ได้เป็นต้นแบบของคุณมิลค์อีกด้วย ซึ่งคุณมิลค์นั้นก็เป็นหนึ่งในตัวละครหลักจากการ์ตูนเรื่องหนูหิ่น ผลงานจากปลายปากกาของนักวาดระดับตำนานของสำนักพิมพ์บันลือสาส์นอย่างคุณอ๊อผดุงไกรศรีที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนมหาสนุก ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ช่วงต้นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเล่าผ่านตัวละครเอกอย่างหนูหิ่น เด็กสาวชาวอีสานอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี จากบ้านโนนหินแห่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีที่เข้ามาหางานทำในเมือง และได้งานเป็นแม่บ้านของตระกูลบดินทราธรซึ่งก็เป็นตระกูลของผู้ดีเก่าละครับโดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงนิสัยตลกตลกเรื่องราวเปิ่นๆโก๊ะๆของหนูหิ่น ซึ่งจุดเด่นของหนูหิ่นก็คือการเล่าเรื่องโดยใช้มุกตลกที่มาจากชีวิตจริง ผ่านมุมมองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของคนเมืองกรุงอย่างคุณมิลค์กับคุณส้มโอ และคนจากชนบทอย่างหนูหิ่น แต่เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่ากว่าที่หนูหิ่นนั้นจะได้ตีพิมพ์จริงๆในหนังสือการ์ตูนมหาสนุกเนี่ยคุณอ๊อเคยถูกบก.วิติตปัดตกมาก่อนแล้วครับเพราะลายเส้นการ์ตูนนั้นยังไม่เป็นที่น่าพอใจมากพอที่จะตีพิมพ์ได้แบบจริงๆ จนทำให้คุณอ๊อเนี่ยต้องกลับไปฝึกวิชาเพิ่มเติมนานถึงสองปี ก่อนที่จะลองเสนอเรื่องหนูหิ่นอีกครั้ง แล้วบก.วิติตนั้นก็ให้ผ่านและสามารถตีพิมพ์ได้จริงๆ และจุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้การ์ตูนหนูหิ่นนั้นได้รับความนิยมนอกเหนือจากเนื้อเรื่องที่สนุกสนานนั่นก็คือลายเส้นตัวละครผู้หญิงล่ะครับซึ่งแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ตัวละครผู้หญิงในเรื่องหนูหิ่นนั้นเนี่ยออกมาดูสวยทุกคนก็มาจากการ์ตูนเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ฟังไม่ผิดแล้วครับอาราเล่ที่เป็นผลงานของนักเขียนผู้ล่วงลับอย่างอาจารย์อากิระโทริยามะนี่แหละครับเพราะในการ์ตูนเรื่องด็อกเตอร์สลัมเนี่ยถ้าเราลองสังเกตรายละเอียดของตัวละครหญิงแต่ละตัวทั้งรูปร่างท่าทางรวมไปถึงการแต่งตัวเนี่ยมันดูมีเสน่ห์ไปหมดซึ่งคุณอ๊อเนี่ยก็เอาจุดเด่นนี้เป็นต้นแบบในการสร้างตัวละครหญิงทุกตัวในเรื่องนั่นเองแหละครับแล้วมาถึงคำตอบที่ผมใบ้ไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าจริงๆแล้วคุณอ๊อเนี่ยเอาใครมาเป็นต้นแบบในการสร้างตัวละครเอกอย่างคุณมิลค์คำตอบก็คือมาจากนางแบบนิตยสารวัยรุ่นในช่วง วาย ทู เค อย่างคุณบอลลูนพินสุดา อันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับเพราะคุณอ๊อเคยออกมายืนยันนะครับว่าใช้ภาพของบอลลูนเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบปกอยู่หลายฉบับและอันที่จริงก็ไม่ได้มีแค่คุณบอลลูนนะครับเพราะดูจากปกหนังสือการ์ตูนแบบรวมเล่มหลายปกเนี่ยก็จะเห็นดาราสาวหลายคนที่นำมาเป็นต้นแบบในการวาดการ์ตูนของคุณอ๊ออย่างเช่นบัวชมพูฟอร์ด วิกกี้สุนิสา พลอยเชอร์มาน แป้งออนจิรา แตงโมภัทรธิดา รวมถึงเชียร์ที่คำพรอีกด้วยละครับตัดภาพมาปัจจุบันก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าทางสำนักพิมพ์บันลือสาส์นเนี่ยได้ปรับตัวไปขายหนังสือในรูปแบบออนไลน์เพียงอย่างเดียวตั้งแต่ช่วงปีพศ สองพันห้า พันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้เรานั้นไม่ค่อยได้เห็นหนูหิ่นตอนใหม่ๆ รวมไปถึงมุกแก๊กฮาๆจากหนูหิ่นและคุณมิลค์ แต่ทุกเรื่องราวทุกผลงานของคุณอ๊อเนี่ยก็ยังคงเป็นผลงานอมตะที่กลายเป็นภาพจำควบคู่กับหนังสือการ์ตูนจากนักเขียนท่านอื่นอย่างเช่นปังปอนของคุณต่ายภักดี และในปัจจุบันถ้าใครยังคิดถึงหนูหิ่นกับคุณมิลค์เนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมผลงานของคุณอ๊อกันได้ที่แฟนเพจหนูหิ่นแอนคุณมิลค์ที่ยังคงมีคอนเทนต์ให้ดูเกือบทุกวันได้เลยนะครับและจากเรื่องราวของคุณมิลค์และหนูหิ่นที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าเรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ